โอเค
เรา
ไม่มีสิทธิ์เลือกไม่มีสิทธิ์เลือก
แนะนำตัวหน่อยค่ะนักแสดงหน้าใหม่
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมโทนี่บิสเล่ครับ รับบทเป็นหมากครับผม
สวัสดีค่ะ ใบปอธิติยาจิรพรศิลป์นะคะ รับบทเป็นยูกับมีค่ะ
ด้วยความที่เราเปิดมาเป็นนักแสดงหน้าใหม่เลย แล้วเป็นตัวนำของหนังเราเป็นยังไงคะความรู้สึก
ก่อนแรกก็ก่อนอื่นอย่างแรกเลย <laughs> ก่อนอื่นอย่างแรกเลยก็คือตื่นเต้นมากค่ะที่ได้ร่วมงานกับ GDH ค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เรื่องเนี้ยค่ะเป็นฝาแฝดมันก็เลยทำให้เราต้องเวิร์กช็อปกันเยอะมากๆเลย ด้วยความที่ เพิ่งเล่นหนังด้วย แล้วก็เป็นบทฝาแฝดคือที่เราเวิร์กช็อปเนี่ยเราเวิร์กช็อปเพื่อให้มันต่างกันค่ะ
การเล่นเป็นตัวเราเองในอีกคนนึงมันท้าทายยังไงบ้างลูก
จริงๆฝาแฝดสองคนนี้นิสัยค่อนข้างจะ contrast กันเลยค่ะ ทำให้ เวลาทำการบ้านหนูก็ต้องทำการบ้านคูณสองก็คือ เหมือนว่ามันจะมีแบบฝึกหัดหนึ่งอะค่ะที่ตอน acting coach ให้ทำก็คือ ให้เขียนเป็นไดอารี่ให้เล่าไดอารี่เราก็ต้องเล่าทั้งในมุมมองของที่เป็นยูแล้วก็ต้องเล่าในทางมุมมองของเป็นมีค่ะ เพื่อที่ให้มันจะได้ต่างกัน
ร้องไห้เลยไหมฮะ แรกๆคือแบบมันเป็นบทที่หนักอะเราท้อหรือแบบร้องไห้เลยไหม
มีช่วงที่ท้อค่ะ เพราะว่ากลัวมากกลัวที่จะทำไม่ได้อะค่ะ
อะไรคือจุดเปลี่ยนอะครับให้รู้สึกว่ากลับมาฮึดสู้แล้วก็รู้สึกแบบนี้ได้
น่าจะเป็นการมองถึง อนาคตอะค่ะรู้สึกว่าเราได้รับโอกาสตรงนี้มาแล้ว เราก็อยากจะทำให้มันดี แล้วก็สุดท้ายคือหนูก็เลือกที่จะอยู่กับมันนะคะหมายถึงว่ารู้สึกยังไงก็อยู่กับตรงนั้นไป เราก็ต้องก้าวต่อไปเรื่อยๆ
นี่
ครับผมของผมก็ดีครับ ปล่อยทิ้งผมที่นครพนมครับ เป็นคนอีสาน
ค่ะ
ซึ่งที่หนุกมากเลยเพราะตอนแรกผมก็มีความกังวลว่าแบบเฮ้ยจะเข้ากับพวกเด็กแก๊งนั้นได้ไหมสรุปก็คือไม่อยากกลับมาเลยครับ
อ๋อ ให้ความผูกพันไปเลย
ผูกพันเลยครับอยากไปอยู่ที่นู่นเลยแต่ไม่ได้ต้องกลับมาโปรโมทก่อน
การทำของเราเองมันท้าทายยังไงบ้างกับบทบาท
ของผมมันเป็นด้วยความที่มันเป็นเด็ก มันเป็นวัยเด็กด้วย แล้วก็ ต้องเรียนพิณอีสานหลายอย่างเลยมันเลยยากตรงนี้ครับ แต่เราก็มีแบบวิธีที่จะทำให้มันเป็นตัวละครก็คือการทำตาหวานๆซึ่งมันจะเหมือนเราเป็นเด็กอีกครั้งครับ
ความเป็นเด็กใหม่แล้วต้องแบบแบกหนังไว้ทั้งเรื่องอะมันมีความกดดันเยอะไหมคะทั้งโทนี่และใบปอเองอะไรอย่างเงี้ย
กดดันอยู่แล้วค่ะจะพูดว่าไม่กดดันก็ไม่ได้เลย
แล้วยิ่งเป็นของ GDH เขายิ่งแบบดูที่ผ่านมานักแสดงเขาเก่งๆทั้งนั้นเลย แล้วแบบเฮ้ยเราก็ต้องเอาหน่อย
อะไรวะ
เอาหน่อยครับก็สุดท้ายก็ดีครับผม
เป็นเด็กยุคใหม่แบบมีไปมูไปบนกับเขาบ้างไหมแบบให้หนังมันปังๆนะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีไหม
มีไหมครับมีแน่นอนดูตรงนั้น
จริงเหรอ
จริงจริงๆคือตั้งแต่ตอนที่ไป cast เลยค่ะ หนูก็ไปบนว่าขอให้หนูได้ <laughs> แล้วก็ได้จริงๆค่ะ
ขอให้หนูได้ ขอเป็นอะไรคะสิ่งที่ไปแลกเปลี่ยนคืออะไร
อ๋อเป็นไปรำค่ะ
อ่าแก้บนยังคะ
รำค่ะรำแก้แล้วเรียบร้อยค่ะ
แก้แล้วเรียบร้อย
อันนี้ถ้าได้ผลต้องไปขอไมค์แล้วให้ปังเลย
ที่ไหนยังไงคะ
ค่ะ
ที่ไหนอะคะ
อ๋อเป็นบนกับพระที่บ้านค่ะแต่ว่าทางที่บ้านเชื่อกัน
อ่า อ่าแล้วบนต่อไหมคะกับร้อยล้าน
รายได้รายได้
รายได้
บนรายได้
<laughs> แน่นอน
อ่า
มีบ้างมีบ้าง
แน่นอนอันนี้จัดเป็นอะไรดีคะจัดเป็นอะไรดีคะ
ต้องช่วยกันนะ
อะไรนะคะ
ชวนโทนี่ไปรำด้วยไหม
อันแรกคือลำ
เนี่ยฉันต้องชวนเพื่อนไปรำ
โดยที่ไม่บอกโทนี่ว่าฉันบนไว้แล้วนะ
อย่างใบปอเองทราบว่านี่คือครบรอบ1 ปีพอดีกับวันที่ตัวเองมา cast เลย
ใช่เลยค่ะวันนี้วันที่18 ปีที่แล้วก็คือเป็นวันแรกที่หนูมา cast หนังเรื่องนี้
จริงเหรอ
ใช่
18เมื่อปีที่แล้ว
18ปีที่แล้วมา cast
ไป cast หนังเรื่องนี้แต่วันนี้ก็มาแถลงข่าวหนังเรื่องนี้
ใช่ขนลุกเนาะ
ไม่แบบปี
18ปีสมัยเพชรรู้ไกลไปเลยเนาะ18ปี
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยเนาะเวลาผ่านไปเร็วมาก
จริงค่ะไม่น่าเชื่อเลยแต่ละอย่างที่เกิดขึ้น
มองเส้นทางอนาคตของในฐานะนักแสดงยังไงบ้างในวงการบันเทิง
ก็สำหรับตอนนี้หนูก็ยังอยากจะเป็นนักแสดงไปเรื่อยๆ หนูพูดเลยจริงๆว่าตั้งแต่ตอนที่หนูได้มาเล่นหนังเรื่องนี้อะค่ะก่อนตอนแรกเลยหนูไม่ได้มองภาพตัวเองในฐานะที่จะได้เป็นนักแสดงอะค่ะ ตรงนี้มันเหนือฝันไปมากๆจริงๆ พอได้มาทำจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้ทำให้หนูตกหลุมรักการแสดงเลยค่ะ
อืมอืมอืมโทนี่นะคะมองยังไงบ้าง
ของผมก็ดีครับด้วยความที่เราเป็นนักแสดงใหม่เราจริงๆเราไม่ได้คิดอะไรมากเลยนอกจากอยากให้ทุกคนแบบดูแล้วแบบเฮ้ยชอบหนังแล้วแบบเออชอบตัวละครเราครับ
อืม
มากกว่าครับอย่างอื่น
ชอบหนังชอบตัวละครอะไรใน GDH ค่ะ
GH ดีหมดเนาะดีหมดครับ
จริงค่ะถ้าเป็น
ดีทั้งหมดดีทั้งหมด
ดีทั้งหมดนะ
GDH ก็แบบดีมากๆแล้ว
มีใครเป็นไอดอลไหมคะแบบสองคนมีใครเป็นไอดอลแบบว่าเออ อยากจะแบบเป็นเหมือนเขาหรือแบบ
ในวงการบันเทิ
ในวงการบันเทิง
ง
อ่ะอย่างโทนี่ล่ะคะ
ฝีมือการแสดงอะไร
ฝีมืออะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะพี่ซันนี่ครับผม
เอ้ ย ซันนี่สอง
เอา
นี่
เออทำไมคะทำไมถึงชอบ
นี่ดูทรงนะ
เอา
เขา
นี่ดู
แล้ว
ผู้จัดการก้มหัวเลย
ทรงละ เออ
ทำไมถึงชอบเขาแบบเขามีอะไรพิเศษอะไรอย่างเงี้ยในมุมมองเรา
โอ้โห
ผมว่าเขามีเสน่ห์มากๆทั้งที่ตอบไม่เป็นคำถาม
เออ
อ่า
แต่มันคือเสน่ห์ที่แบบแล้วเขาก็เก่งการแสดงมากๆเลยเป็นคนที่เล่นได้แบบ
ต่อเลย
นั่นแหละ
เป็นคนที่เล่นได้คูลและมีเสน่ห์อะพี่ไม่รู้ว่าพี่
เออ
อันนี้คือหนูชมเขาใช่ไหมลูกหนูชมเขาเนาะ
ซันนี่อ่ะ อืมใช่ครับอืม
อ่ะ
เอาละพี่ซันนี่นะ
แล้วอย่างใบปอนนะคะมีใครเป็นไอดอลไหม
ก็เป็นพี่ใบเฟิร์นค่ะ
อ่า
อ๋อ
เอาละไปเฟิร์นต่อ
เออ
ไปต่อ
ใบปอใบเฟิร์น
แล้วก็
เออ
แล้ว
ใบปอใบเฟิร์น มา
แค่นี้
อ่า
ค่ะ
โอเคเนาะ
ฝาก
ให้
ฝาก
ฝากแล้วกันค่ะ
หน่อย
แฟนๆหน่อย
ฝาก
ติดตามหนังนะ
เนาะเออ
ก็ยังไงก็ฝากภาพยนตร์เรื่องเธอกับฉันกับฉัน You and Me and Me นะคะ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเราสองคน แล้วก็หลาย ๆ ฝ่ายเลยค่ะ ทุกคนตั้งใจกันมาก ๆ ตั้งใจปั้นกันมาก ๆ อยากให้ไปดูกันในจอใหญ่ค่ะ เพราะว่ามันหนังเรื่องนี้มัน in detail มากจริง ๆ ทุกคนทำกันเต็มที่มาก ๆ เลยจริง ๆ ค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนรักตัวละครยูกับมีแล้วก็หมากด้วยค่ะ
อ่าครับผม
นี่
โอ้พูดซะดีเลยก็ คล้ายๆกันครับ แต่ก็
คนตอนนี้นะ
ผมเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจความสัมพันธ์ฝาแฝดกันมากขึ้น มากๆอย่างตอนแรกเราก็แบบเฮ้ยฝาแฝดมันจะสนิทกันรักกันขนาดไหน
อ่า
ตอนที่มาเล่นเป็นแฝดจริงๆเรารู้สึกว่าอยากมีฝาแฝด
ตอนแรกก็ไม่เข้าใจ อืมใช่ผมว่าน่ารักมากๆครับ
อืม
ไปดูกันนะ
9 กุมภาพันธ์
เตรียมไปดูหรือพี่ไปดูหรือ
9 กุมภาพันธ์
ในโรงภาพยนตร์ครับ
โอเค
ก็อ่ะ
อ่า
ซื้อ
อุ้ยแต่ว่าพอชมไอดอลเป็นคนที่เครียด
สั่น
อย่าเครียดอย่าเครียด
พี่เครียดแล้วอ่ะ พี่อยาก